ทางแบรนด์ FONESTAR นะคะ มาพร้อมกับ warranty ประกันถึง สาม ปีอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับการ AUDIOCITY ค่ะ วันนี้นะคะการ์ดนะคะ ได้นำตัวใหม่เป็นลำโพงติดผนังของ FONESTAR มานำเสนอให้พี่ๆทุกคนนะคะ กับรุ่น Sonora แปด ที เอ็น ค่ะลำโพงขนาด แปด นิ้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ มีขนาด Woofer แปด นิ้ว และดอกลำโพง tweeter หนึ่ง นิ้วอีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับมาตรฐาน ไอ พี หกหก ค่ะ ที่สามารถกันน้ำและกันฝุ่นได้อีกด้วยนะคะ เหมาะสำหรับติดตั้งภายนอกอาคาร ในอาคาร รวมถึงร้านอาหาร คาเฟ่นะคะ หรือห้างสรรพสินค้าต่างๆซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ในการติดตั้งได้อีกด้วยนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับพี่ๆที่ช้อปปิ้งตัว FONESTAR รุ่นนี้นะคะ ทางแบรนด์ FONESTAR นะคะ มาพร้อมกับ warranty ประกันถึง สาม ปีอีกด้วยค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไปฟังเสียงของตัวลำโพงรุ่นนี้กันค่ะ
Yeah, you said you'd never leave me, baby. I believe that you were true, yeah. Came home early from work one day and saw your things gone. And I knew we were through. You're gone. You left me to suffer. Hey, in the picture of gold.
อ่าเราได้ฟังเสียงนะคะลำโพงรุ่นนี้ของเราแล้วสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจลำโพงรุ่นนี้อย่าลืมนะคะ ติดต่อบริษัท AUDIOCITY ของเราได้นะคะ ติดต่อทางช่องทางอ่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่าง หรือผ่านหน้าเว็บของเราค่ะ audiocity dot co dot th ค่ะ หรือสามารถมาที่หน้าร้านของเรามีอยู่ สอง ที่ที่สายไหม แปดสิบห้า และก็ ซี ดี ซี นะคะ วันนี้กัดไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ